ค่ะพี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมต้นนี้นะคะ เป็นต้นแรกที่ออกจันทร์ในสวนก่อนเพื่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกเขาก็เริ่มติดกันหลายทลายเลยเนี่ย แต่ก็ยังลูกเล็กอยู่ แต่ว่าลูกใหญ่นั้นก็คือไม่ใช่จันแรกนะคะ ไม่จันสองก็จันสามนี่แหละค่ะ อันนี้คือมะพร้าวน้ำหอม ทลายนี้มี14ลูกนะคะ นี่ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะหล่นอีกหรือเปล่าเนาะ ค่ะ นี่ก็คือ หญ้าคาที่ Yaisom ได้ทำการขุดไปแล้วนะคะ เนี่ย ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่ง ก็ไม่หมดซะทีเดียวเนาะ รากเขาก็ยังเหลือ แล้วเขาก็งอกขึ้นมาใหม่ ก็ถอนบ้าง ต้นยาคาก็คุมโคนต้นเงาะนี่แหละค่ะ ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งเนาะ แต่รอบๆไม่ได้ขุดก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะคะ ก็ คงจะทำการป้องกันกันต่อไปนะคะ ก็ดีกว่าไม่ขุดเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็อยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ กลางสวน ถ้าไม่ขุดออกเลยต้นเขาก็ไม่งามเนาะ แต่ก่อนทำท่าจะงามแล้วนะคะ ทำท่าจะงามค่ะ แต่ว่าพอรากยาคาเยอะ รากยาคาคุม งอกเต็มโคนต้นเขา ต้นเขาก็ชะงักไปเลย หลังจากตัดกิ่งแล้วก็กำลังงอกขึ้นมาค่ะ อันนี้คือต้นเงาะเหลือเลือกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่เนาะ ส่วนต้นมะม่วงน้ำดอกไม้เนาะ ทำการตัดแต่งกิ่งไปแล้วก็ กำลังแตกยอดนะคะ แต่ว่าคงจะไม่ใช่สีทองแล้วล่ะค่ะ น่าจะเป็นสีเขียวมากกว่าเนาะ โอ้ย ซื้อเขาก็แบบนี้แหละ และนี่ก็คือต้นส้มโออีกต้นลืม อันนี้ก็เกือบจะไม่รอดแล้วนะคะเนี่ย อยู่ไกลเพื่อนไม่ค่อยได้ดูแลเนาะ อยู่กลางสวนมะพร้าว ทดแทนต้นมะพร้าวที่ตายไปเนาะ ส่วนมะพร้าวน้ำหอมก็ ทยอยติดลูก เรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ค่อยดกนะคะ ปัญหาตอนนี้ก็คือปัญหาหนอน เจาะกินดอกกินลูกมะพร้าวอ่อน ที่กำลังเกิดใหม่นะคะ แทงจันทร์ใหม่นี่ก็ ดอกที่กำลังเริ่มจะบานน่ะ มีหนอน ก็ ทำการป้องกัน เล็กๆน้อยๆ ยังไม่ถึงขั้นจริงจังอะไรเนาะ ลูกเขาก็ตอนนี้ก็ร่วงหล่นเยอะเลย รุ่นนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ พี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมพวงเงิน แต่บางต้นก็ ดอกร่วงหล่นหมดลูกก็ไม่มีบางต้นเนาะ ก็ ดูแลกันไป อันนี้ก็เรียนรู้ไป ด้วยเนาะ ทำสวนไปด้วยเรียนรู้ไปด้วย มือใหม่หัดปลูก มะพร้าวน้ำหอมในโคกดินแห่ ต้นเล็กต้นน้อย บางต้นก็ยังไม่แทงจั่นก็มีเยอะ ก็เริ่มทยอยติดลูกเรื่อยๆแล้วนะคะ ใครมีอะไรจะแนะนำก็บอกด้วย เพราะว่ายังไม่รู้จักเท่าที่ควรค่ะ ตอนนี้อายุมะพร้าวก็3ปี2เดือนแล้วค่ะ 3ปี2เดือนแล้วนะคะ พี่น้อง ค่ะ พี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมต้นนี้นะคะ เป็นต้นแรกที่ออกจันทร์ในสวนก่อนเพื่อนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกเขาก็เริ่มติดกันหลายทลายแล้ว แต่ก็ยังลูกเล็กอยู่ แต่ว่าลูกใหญ่ไม่ใช่จันแรกนะคะ ไม่จันสองก็จันสามนี้แหละค่ะ พร้าวน้ำหอมทลายนี้ มี14ลูกนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะหลุดอีกหรือเปล่าเนาะ